ดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาดูวิวพี่น้อง นี่นี่
ไปหมอวันไปเล่งไปเล่งต่อ
แบบธรรมชาติ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไปเล่งต่อไปเล่งต่อไปเล่งต่อไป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 
เออ เนี่ยเนี่ยธรรมชาติพี่น้อง ไปไปไปหาเพื่อนไปจะไปเนาะสวัสดีและสบายดีพี่น้องไปดูวิวพี่น้อง
น้องไม่บอก
บรรยากาศ จวด
ขนม เรื่องขนม
โอ้ รู้น้ำทะเล เบิ่งในโฟบังหาครับ มั่วอะไรนี่ มาเบิ่งคืนซื่อๆได้นี่ หอยบ่ได้งม <laughs> ไร้สาระแล้วบัด